สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สามาลองทำขนมหวานดูนะ บวชฟักทอง บวชตามสไตล์ของสาแหละ มาดูกันว่าทำยังไงไปดูกันเลยจ้า แต่ละคนทำไม่เหมือนนะสูตรอาหารแต่ละคนแต่ละบ้านสูตรใครสูตรมันเรื่องนี้ แต่เรื่อง ขนมหวานนี่สาไม่ค่อยถนัดเนาะ ทำได้แต่ว่าไม่ถนัด ก็ทำลองดูเนาะ เสียวกล้องตกจังเลยอะ เอาน้ำตาลลงก่อนนะจ้าของสา ใส่น้ำตาลก่อน ขอน้ำกะทิสักหน่อย ไม่เยอะ เอาไม่เยอะ เอาเลี้ยงน้ำตาลให้ มันไปโน้นก่อน ไม่ต้องให้น้ำตาลละลายจ้ะใส่ไอ้ตัวนี้ไปเลย ใส่ฟักทองผัดกับน้ำตาลก่อนเด้อ ฟักทองนี่สาทำไอ้โน้นไว้แล้วนะแช่น้ำปูนใสนะ ให้มันช่วยรัดหน่อย นี่ผัดน้ำตาลกับฟักทองก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูตอนนู้นนะ เกลือลายช้อนชาเนาะไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม ถ้าขนมหวานเค็มไม่อร่อย ตัดให้มันรสเข้มรสให้ออกรสน้ำตาลเข้มแค่นั้นเอง ไม่หวานเข้มหวาน เขาเรียกว่าหวานเข้มหวานคมนะ ฟักทองเริ่มเฉาแล้วเธอเฮ้ย ทำชิ้นเล็กๆแป๊บไม่นานมันก็สุกไงถ้าชิ้นโตสุกช้า อันเล็กๆนี้แป๊บเดียวก็สุกจ้า หอมใบเตยจ้ะเอาใบเตยลงไปคั่วก่อนเลย เนี่ยน้ำกะทิไม่ต้องเยอะเห็นไหมน้ำตาลละลายท่วมฟักทองเลย น้ำกะทิไม่ต้องใช้เยอะจ้า น้ำตาลละลายเยอะแยะไปหมดน้ำฟักทองมันก็ออกด้วย ขอจับไปนี้ดูหน่อยเริ่มนิ่มแล้วจะใส่น้ำกะทิแล้วนะ เริ่มนิ่มแล้วจ้ะ จะใส่น้ำกะทิแล้วจ้า ใบเตยหอมละลายหมด แช่ฟรีซไว้ เป็นหัวมันทั้งนั้นเลยนะนี่ หัวกะทิทั้งนั้นเลยนะ ใส่น้ำกะทิจ้า ใกล้จะได้แล้วจ้ะ เริ่มสุกแล้ว ความหวานได้ ให้น้ำกะทิเดือดอีกสักนาที2 นาทีก็ได้แล้วจ้ะ เสร็จแล้ว สุกพอดีอะจ้ะ รสชาติก็พอดี กะพอดี ใครเข้ามาช่องสาอาหารใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะทุกคน ล้น ได้แล้วค่ะ บวชฟักทอง ใช้น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลมะพร้าวสีมันจะแดงนะ แต่แค่ถ้าใช้น้ำตาลทรายสีจะขาวจ้า นี่ใช้น้ำตาลมะพร้าวสีจะแดงค่ะทุกคน
บวชน้ำเต้าตามใจฉันก็เสร็จแล้ว อร่อยเวอร์ค่ะ อร่อย ทำกับน้ำตาลมะพร้าวสีมันจะไม่สวย แต่ถ้าอยากให้สวยต้องทำกับน้ำตาลทรายค่ะ จะขาวค่ะ ทุกคน